ป๋าโก้สุริโยบ้านท่านับมื้อกู้ไปหน้าเงินสิใช้ก็บ่มีพี่น้องเดี๋ยวงวกพุ่นงวกพี่หาแต่นี่มาถึงพี่น้องพะนะพะนะ
เอ ข้าว
ห่วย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  ผู้ใดผู้ใดนี่
เก่งโกโปร
ว้า
มาแล้วมาแล้วพ่อพญามาแล้ว
ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วพ่อพญาครับ
วันนี้มาหาลูกสาวแล้วครับพี่น้องครับ โอ้คือ คือตุ่มชุ่มสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ฟังว่าจะมาซื้อไฟเลย วันนี้มีเสียมาแจก มาแจกลูกสาวมาแจกทุกคนในทีมงาน
พอมาแล้วค่ะพอมาแล้ว
บ้านหักของเราครับพี่น้องครับ
คิดฮอดเสด็จพ่อ
โชกโชกโชก
อาโตกันนะ
เสด็จพ่อไปใส่ เสด็จพ่อไปใส่มา
ผมไปทำธุระ
เอาตัวเกลือหัวไปละ
คือคักคือคักคือคัก
ผมไปทำธุระมา
วอนพ่อ
หัวจะได้พอปะ
วอนพ่อไปขึ้นโรงขึ้นศาลมา
ยัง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 
เสื้อใครแน่นี่
ป๊าดเสียงงามแท้พ่อ
เบอร์ L
เออไผใส่เบอร์ได้ได้
หอดเสด็จพ่ออะไร
อืม
มึงใส่เบอร์เอ็มได้ปะ
เอ็มน้อยสุดตัวไหน
เอ็มหน่อยสุดที่เอ็ม
เบอร์เออันนี้อ่ะที่ตัว
เอ็มโน
มาก็แจกเลยพี่น้อง
อันนี้ของแม่แหม่ม
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ะ
ปากูเอามาบ่ครบคนเดี๋ยวปา
ะ
โอ้ก็บ่เป็นหยังครับเอาทีหลังก็ได้
กูไปเอาเด้อ จากของพ่อพี่น้องกันเลย
เราเปิดดูก็ได้
ห่วย
อันนี้มาไลฟ์พ่อค่ะ
โอ้
เอฟซีฝาก
มาปุ๊บก็ได้มาลัยโอ
อุ้ย ขอบคุณครับขอบคุ้ณคร
ต้อน
ขอบคุ
ับ
รับมามาหาลูกสาวค่ะมือนี้
ณด้วยค่ะ
อื
เออขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ ค่ะคุณ
ม
ขอบคุณเจ้าของ
พ่อสุภกรค่ะ
เออแม่แหม่มใส่ได้พอดี
มาไล่ น้ำใจเด้อขออยู่ดีมีแห้ง
มาก็ได้มาลัยแล้วบ่อีพ่อ
โอ้ยอันนี้
สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับปังปังไปแล้วกันขอบคุณนะครับ
พอดีพอดีพอดี
ป๊าดเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใดนี่ได้รูปนี่
อืม
พระเอก
พระเอก
อืม
เออ
ตัว
พระเอกหน่อย
พระเอกตัวจริง
ตัว ตัวจริงเสียงจริง
เออ
คือสวย
พากันนั่งโซกันอยู่เด้
โซว่า
โซป่ะ
แล้วสิมาปะเนาะมือนี้พ่อติสิมาปะเนา
เราสิมาบ่วะ
บ่แหล้วบ่แหล้วเนาะ
ะ
พ่อสิมาบ่วะอยู่ไหน
บัดนี้ก็บ่เห็นเลาเบิดมื้อเนาะ
ตั้งแต่ไปตับบักหุ่งคุณค่ะ
ว่าไม่โซกันแล้ว
เออ
ถามหา
แต่อยู่ในรถคุณบอกฮึ ถามข่าวหาแล้วไหม
ขอบคุณเสื้อจาก
ว่ามันมีพ่อที่สิมาบ่นอติ
พ่ออาทิตย์บอกว่า
พี่อาค่ะ
สิมีเซอร์ไพรส์บ่นอมื้อนี้
พ่ออาทิตย์บอกว่า สมพอ อัน จามจามอยู่เบิดมือ
เออ
ถามหาอยู่เบิดมือ
จักมื้อพ่ออาทิตย์หายไปเนี่ย
หอดแล้วเสร็จแล้วเราไปโดนเนาะค่ะ
บ่แม่นสี่ห้ามื้อไป
<laughs> ละ
ไม่บ่แม่นสิ
กรุงเทพเลาบ่ได้ไปนำ
เจ็ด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 มือเจ็ดมือ
เป็นอาทิตย์อยู่บ่ค่ะ
โอ้
เจ็ดหนึ่งพอดี
หนูไล่มือได้อยู่เด้เพราะว่าเป็นซี่โดนๆไหม
เนี่ย โอ้ย
จักเลาไปไสบ่ได้ถามข่าวเลา
ยี่สิบ ยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบหนึ่งสองสามสี่ห้า
มืออื่นเอาทีมนี่เนาะค่ะมืออื่น
สี่
แมนค่ะ
อืม
พรุ่งนี้ใส่อันนี้นะคะคุณลูกค้า
เดี๋ยวเขาล่ะต้องเอาให้พ่อนำดิ
เอาไว้ให้พ่ออยู่ค่ะอยู่ในอยู่ในกระเป๋า
เนี่ย อ๋อ ได้เลยได้เป็นได้ยังคือมวนบ่
บ่มวนพ่อบ่มีพ่อ
เอา
มันแม่นบ่น้อ ปากหวานเด้อนี่ปากหวานพ่อ
<laughs>
หาวอยู่ดงๆอยู่
พ่ออย่าปาก
อืม
อืม จะปากแห้งมันจะได้ยินมาเด้อ
หาว่าสันท่านกินอัน อิหยังก่อน
ดีหน่อย
พี่น้อย
อืม
คือหอดพอ
ท่านกิน
ทุเรียน
ประสันจี
ทุเรียน
อืม
เรื่องทุเรียน
คงทุเรียนกับปานนั้นว่าเออมื มื่อใดพ่อมาจะซื้อมาสู่พ่อกินติ
กินบ่แม่นกินจนว่าลืมพอ
อืม
ย่างย่างลงจากรถหิวทุเรียน อื้ออื้อมา มีแต่ความหอมมาหา บ่มีจักมาให้พ่อจักเม็ดเลย
กินทุเรียนมาก่อนเลยบ่ กินทุเรียนมาก่อนเลยบ่
แม่น
อืม
พ่อห่างหนูไปเจ็ดมือพ่อคิดว่าหน้าหนูมันรู้สึกบานขึ้นบ่ค่ะ
บ้าน
บานพะนะ
บ้านเพอเวอร์เลยเลย
คือดอกเห็ดนี่
ไปสร้างเบิ่งแหน่น้ำหนักขึ้นบ่กิโล
เออ
น้ำหนักขึ้นย่านสี่สิบเอ็ดโลแล้ว
แม่นบ่
จากสี่สิบ
ขึ้น
ฮะ
จากสี่สิบโลยันขึ้นอีกโลนึงอยู่คิด
ขึ้นจัก
เนี่ย
ว่า
หรือว่าขึ้นเจ็ดโล
โอ้
ได้ยินแต่ เอส เอส เจ็ดเจ็ด
อ่าพอดีแล้วมันมันจะได้ใส่ชุดมันจะได้เต็ม
แล้วมีมีพี่แบ่งกัน
มันบ่แมนนี่แหล้วค่ะ
พ่อได้แล้วพ่อได้
มันเป็นไง
หาลังสุดมันได้ปลดปลดออก
แล้วทุเรียน
ปานนั้นเลยติ
ปลดออกเออ
พอเบิ่งที่ล่ะ
โอ
พี่แบงค์ว่า
้
พี่แบงค์ว่า ใส่เก่าใส่บ่ได้ว่าซั่น
อืม ติอืมชุดเก่าใส่บ่ได้
พี่แบ่งจมแล้ว
อืม
หนูต้อง
เพิ่นบ่วัดตัวไงเพิ่นไปตัดมาเลย
กินแต่ข้ามมื้อหนึ่ง
ต้องไปแล่นออกกำลังกายแล้วนี่กินแล้วนี่มื้ออื่น
แม่น
เออ
เช้าเขาได้บรรยากาศเลยเด้มองเขาอยู่เป็น
เจ๊ได้นึกเลิก
มื้อ
ทุ่งนา
ม่านถึงตัวมึงอัน
มื้อมื้อสองเล่นไสมื้อสองเล่น
ห่วง
มื้อนั้นเล่นอยู่อั่นผาข้ามนะ
พยักบ่ค่ะ
ไปอยู่
ขยะ
บ่ไกลบ่ไกล
ยังอยู่สารคามอยู่
แม่นแต่ถ้าเราให้ไปสีเขียว
แต่ว่าหมู่หนูสิอยู่หม้องเก่ากันค่ะ
บ่
เอื้อนจะสิออกไปแม่น
อ๋อสิพักอยู่นี่ซะก่อน
เพราะว่าแม่นเอาเอาให้คุ้มเลยค่ะสี่ร้อยคุ้มค่ะ
หือ
อ๋อ
ไปฮอดมื้ออื่นพุ่น
มีหอดข้าวต้มให้กินมีหอดเครื่องซักผ้า
มีฮอดข้าวต้มให้กินยามมื้อเช้า
ติ
มีหอดบักขาม โอ้ บักยมดอง
อืม
เออ
อยู่ไสอยู่ไส
อันคว้า
เขาฮู้อยู่บ่ว่าฮักแพงน่ะเขาฮู้อยู่บ่
สามห่างจากนี่สามโลเลยเหรอ
ฮัลโหล
เพิ่นฮู้อยู่ว่าว่าฮักแพงพะนะ
อ๋อ
เพิ่นฮู้บ่ฮักแพงโอ้ย
บ่จ้ะ แต่ว่าเพิ่นดีดี อยากได้หยังเอาเลยลูกพะนะ
อืม
แม่นบ่
เจ้าของรีสอร์ทก็ได้
ในในครัวก็หาเฮ็ดหากินได้ค่ะสำบายเลย
อ๋อ
อืม
ข้างหลังก็เป็นทงไฮ่ทงนา
เฮ็ดเล่นนั่นน่ะมันได้วิวดี นอนพักผ่อนสบายสุดยอด
โอ้ยเย็นแล้วบัดนี้ มาติมาตัดกัน
มื้อนี้สิได้มื้อนี้สิได้เทศบ่
ไป
เท
สาวบ่
เที่ยวใหม่
สค่ะเทสเทส
สาวนี้มื้อนี้พ่อมา
เอ๊ะ
มื้อนี้โชว์อ่า
แล้ว
โชว์หยัง
โอ้มื้อนี้ยังบ่อาจจะยังบ่โชว์พอแต่ว่า
เมื่อวานก็เทศอยู่
เป็นซ้อมโชว์ไง
โชว์หยัง
เมื่อวานก็
เพราะว่าตอน
เพลง
เทศอยู่
แรกน่ะเพิ่นว่าสิโชว์ตั้งแต่วันที่สองอะเนาะค่ะ
โชว์เพลงไหนโชว์เพลงไหน
บึงนครพนม
อ๋อ
แต่ว่าสูทแดนเซอร์ตัดบ่ทันแล้วเพิ่นก็เลยย้ายมา
อืมอืมอืม
คืนนี้แม่นางฟังอยู่ข้างล่างแม่ละว่าแม่ลูกขึ้นก่อนดนตรี
เอ้
บ่แม่นถามถามอาจารย์เพิ่นแล้ว
อืม
เพิ่นว่า
อะไรขึ้นก่อน
มันอาจสิขาดเครื่องอิหยังสักอย่างเนี่ยค่ะดนตรีขาดชิ้นมันก็เลยเป็นแปลกๆ
อ๋อดนตรีขาด มันเลยเป็นมันเป็นบางหม้องหนึ่งจั่งค่อยขึ้นแม่นบ่
เพราะว่าเบิ่งนครพนมมันใช้ดนตรีหลายชิ้นเทิงพิณเทิงอิหยังหลาย
เทิงพิณเทิงซอมีซอนำบ่
มีพอมีเบิด
<coughs> ชิ้นหนึ่งขาดมันค่อยเขาเจ้าสิปล่อยวางใหม่ต้องให้ตัวนั้นมาเติมซะก่อน
เป็นแป้งๆ
หันมาเติมแล้วผมค่อยสิเต็มมันสิเต็มเพราะมันเล่นแทนกันบ่ได้
พ่อละมาบ่ทันพอกินข้าวเนาะ
เด้
แม่น เงาตะเมียน
พากันได้กินข้าวไปยัง
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
นี่
เอ่อ
นึ่งปลา ลวกผัก
โอ้ อืม
แกงผักหวานใส่
แกงเส้น ใส่หวายค่ะแกงหวายใส่ผักหวาน
ใส่หวาย
แกงผักหวายแล้วก็
ต้มไก่ต้ม
ต้มไก่
อืม
ไก่บ้าน
แกงเส้น้
โอ พลาดได้จั่งใด
โอ้เขาท่าเขาท่า
แกงไก่ใส่เส้น
พลาด
เต้นนี่แล้วพอพอประมาณน่ะ
โอ้
ขาดพ่อสองคนนี่แหละค่ะนี่มาบ่ทัน
บ่อ้วนก็อยู่บ่ได้
แม่นมาคาแต่อัด
นี่พ่อ
พ่อโก้กินแล้วบ่
คลิป
ขาดหาคลิป
ย่างไปไปโหลดคลิปอยู่
เด้
โอ้
ย้านโหลดบ่ทันหมู่
ย
ยังอยู่ค่ะนี่อันแก้วก็
อ๋อแถวนี้โหลดบ่ได้แม่นบ่
แกงหวายแกงหยังก็ยังอยู่เด้
ลวกผัก
โอ้ย
นี่
เอาแล้วแกก็โหลดฮะ
แถวนี้โหลดบ่ได้ แถวนี้โหลดบ่ได้
ได้อยู่นะก็โหลดอยู่นี่นั่งโหลดอยู่นี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่โหลดได้เพิ่นหิว
เออ
บรรดาถ้าบ่เห็นหนูกับลูกอยู่เต้นพุ่นก็คืออยู่เต้นพี่เด้อค่ะ
แรง
อืม
กินข้าวพ่อ
<laughs> บ่อ้วนก็อยู่บ่ได้ครับ หลังจากเคยกินสามคาบลดลงให้เหลือสองเหลือหนึ่ง
เหลือหนึ่งแล้วค่ะตอนนี้
เหลือหนึ่งแล้วแม่นบ่แต่หนึ่งนี่คือหนักสุดนะ
แม่นค่ะกินแล้วก็แต่ว่าแต่ว่าอีหลาก็บ่อ้วนดอกพอกินแล้วก็ไปเต้น
แมนค่ะ
อืม
ไปไป
อืม
ออกกำลังกายเหงื่อออก
เออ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 
ล้างหัวบ่ล่ะ
อ่ะแม่นี่ติ
บอแม่
อืม
แม่บ่ได้เต้นน้ำลูก
เด้
ถามแม่ดูว่าแม่สาบ่
แม่สาวบอ
บ่จ้า
ตั้งแต่อยู่กรุงเทพบ่ค่ะ
แม่นจ้า
ว้าย
ป้า
แม่ความลับแตกแล้วบัดนี้
แม่
ความลับออกมาแล้วนะคะแม่ติ๋ม ห้าวันหรือยัง
ห้าวันนี้
ว้ายตายแล้วว้าวันแล้ว
ยังบ่ โอ้ยังบ่ทันฮอดมื้อสันวันดี
พรุ่งนี้ค่อยสระ
จังไหนอ้าวค่ะ
พ่อบอกว่า
เอา
บ่ทันหอดมือสันวันดี
แม่นฮอดมื้อฮอดยามก็สิสาได้แม่น
เดี๋ยวส่งสีบัวเขานะพ่อ
เออ
บ่อัน คันบ่ฮอดหามื้อคันคัน คันบ่ฮอดหามื้อคันสาแล้วมันไข่
มันค่อยขังมันค่อยขัง
ไข่มันไข่
อืม
อยากหัว
<laughs> อ๋อตั้งไว้คือโทรศัพท์สิถ่ายนี่บ่หนึ่งสองสามนี่บ่
ไอ้ขอขอขออหย่างกับขอหน้าจอบอกนี่จังไหนเอ้ยภาพบ่ขอภาพบ่
แต๊ดแต๊ด หน้าปกนะ
หน้าโป๊ก
เออ
หน้าปกหน้าปก
หน้าจอ
โอ้ย ยูทูบเบอร์ข่อย
ขอหน้าจอที่จังหวัด
พอหน้าจอไปเลย ยูทูบเบอร์
ขอหน้าจอเนี่ย
มาพ่ออย่ามา
โอ้ย
คลิปนี้แม่ไม่หัวขวาอยู่เด้อคลิปนี้
เอาครับ
เอาพ่อประเขาน้ำ
พ่อมาท้าย
ขอบคุณทุกการติดตามครับผม
ลูกประคาเขาแล้วค่ะสามคนเลย
บ่ต้องไปคิดว่าเราสิเว้าบ่เป็น
อืมเออ
พออาทิตย์
แต่ว่า
บอกเก่งอยู่
มาแล้ว
เว่าบ่ถือซื่อๆไหมค่ะ
ฟังในคลิปอยู่บอกเก่งๆ
อื
อ่าแล้วล่ะค่ะ
ม
แต่ว่าของเว่าบ่ถือเว่าตำหนาตำหลัง อ่าจบคลิปให้ด้วยค่ะ
อ๋อแฟนเหรอบ่
จากอะไรล่ะค่ะ
โอ
เอาไทยจังหวัดเลย
้ อืม
ค่ะพี่น้องที่นี่ก็เอาไว้ซ้ำนี้เด้อค่ะ
ไทยหน้าจอโทรทัศน์
เบิดทุกช่องเลยปิดเบิดทุกช่อง
เสด็จพ่อกับเสด็จแม่มาแล้วปทุมมาสิบ่หายแล้ว
<laughs> เออบ๊ายบายบ๊ายบาย
ถ้าเห็นพ่ออาทิตย์นั้น